เจ็ดสาว โฟร์อีฟ เปิดตัวธุรกิจแรกของทุกคน Hello โฟร์อีฟ น้ำหวานชงดื่มพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Thaifex Anuga Asia ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี โดยผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้น Hello โฟร์อีฟ เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันระหว่าง บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชน หรือ อาร์ บี เอฟ ผู้อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมอาหารมานานกว่า สามสิบ ปี ค่าย เอ็กโซ เอ็กโซ Entertainment ของ Workpoint Entertainment และรวมถึง เจ็ด สาววง โฟร์อีฟ ด้วยค่ะ ด้าน เจ็ด สาววง โฟร์อีฟ นะคะ ก็ได้เผยว่าตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจ เพราะเป็นแบรนด์สินค้าตัวแรกของตัวเอง และที่สำคัญนะคะ เป็นการเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเรากับสินค้าตัวนี้ และสุดท้ายนะคะ ก็ยังไม่ลืมอ้อนแฟนๆ ให้ฝากไปอุดหนุน รับรองคุณภาพดีรสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ นะคะคณะ โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้าย โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะอาอายนะคะ
สวัสดีค่ะไมค์ โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะตออม Hello โฟร์อีฟ ค่ะ
เฮ้ย
วันนี้มาแค่ห้าคนค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
Hello โฟร์อีฟ
Hello โฟร์อีฟค่ะ
โฟร์อีฟค่ะ
ก็วันนี้เราก็มางาน Hello โฟร์อีฟ เป็นการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรามาในโฉมใหม่ค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบซองค่ะ ก็มีสองรสนะคะ ตอนนี้สีเขียวกับสีแดง ซึ่งก็จะมีขายที่เซเว่นแล้วเดือนสิงหานี้ค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
ก็ฝากไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
ใช่
อ่าอันนี้เป็นรสกลิ่นสละค่ะ อร่อยมากคือชอบมากๆ ทานได้แบบหลากหลายเมนูเลย นมชมพูหรือว่าน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยคือทำได้หลายเมนูเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ ค่ะอีกรสก็คือเป็นกลิ่นครีมโซดาค่ะรสเนี้ยพวกเราชอบมากแบบเป็นพิเศษรสสิ่งนี้นะคะ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็มันเป็นอ่าน้ำหวานที่เอาไปใช้ได้แบบหลากหลายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจลองชิมกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ความจริงแล้วไม่ใช่พรีเซนเตอร์ค่ะ เป็น partner มากกว่า
อ่า
อ่าใช่ใช่
ใช่ ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่ให้เรามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์แรกของเรา โฟร์อีฟ ด้วยค่ะ ก็หวังว่ามันจะต่อยอดได้ยาวๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองไปชิมกันแล้วก็ติดใจนะคะก็เป็นซองก็สามารถซื้อได้ที่เซเว่นเลยค่ะ
ใช่เซเว่นค่ะลงขายเดือนสิงหาคมค่ะ
อากาศร้อนๆยังไง
น้ำแข็งใสอ่ะอย่างแรกเลย
อ่
อ่
อ่าใช่
า
อากาศป
า
น้ำแข็งใส
ระเทศไทยร้อนเนาะต้องกินยังไง
น้ำแข็งใสง่ายๆก็นมชมพูก็ได้ค่ะใส่ใส่นมใส่น้ำแข็งก็สบายเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า
หรือว่าจะแบบ create หน่อยก็เป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะ แบบทำเป็น
อ๋อ
อ่าใช่ใช
เค้กวุ้นอย่างงี้ก็ได้นะ
่
น่าสนใจทำได้เพราะว่าง่ายมากเมนูจาก Hello โฟร์อีฟ ก็คือทำง่ายทุกเมนูค่ะ
ค่ะ
แค่เทลงไป
ปังเย็นไหม
ปังเย็นค่ะ
ปังเย็นนมชมพู
ใช่ใช่แล้วก็ปังเย็นแบบน้ำเขียวก็อร่อย
นมเขียว
นมเขียวมีนมเขียวด้วย
ใช่นมเขียว
ใช่
นั่นแหละค่ะ
ค่ะทุกคนพวกเรา โฟร์อีฟ นะคะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Hello โฟร์อีฟ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคนคือพวกเราลองชิมแล้วจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองชิมเหมือนที่พวกเราได้รับรู้รสชาตินะคะ
เย
ฝากซื้อด้ว่ยนะคะทุก
เย้
ฝากด้วยนะค
คน
ขอบคุณนะคะ
ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆ โฟร์อีฟ หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เย้
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว